นะครับ
ตลาดอ่ะ อ่าเลี้ยวใช่เลี้ยวมาทางนี้แหละ อ๋อข้างรถต่อได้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 งั้นเจอกันตรงหน้าโรงเรียนเบญจมากันพี่ออด ครับครับ
สามลูกพอไหมเนี่ย
อ๋อครับคนเดียว
จริงเหรอ
ได้เลยจ้ะได้ไหมพี่น้ำดอกไม้หวานเลยนะคะ
เอาแล้วเดี๋ยวจะลดให้น้ำดอกไม้อะ
หวานเลยจ้า อันนี้ห้าสิบอันนี้หกสิบสี่เป็นร้อยสิบสี่บาทจ้า อันน้ำดอกไม้ไปด้วยน้ำดอกไม้หวานนี่นี่สีเขียวได้หวานกับเมื่อวานนี่ นี่น้ำเบอร์สี่
ทำไมอ่ะทำไมมันเขียวอ่ะ
มันเป็นน้ำเบอร์สี่ที่ไม่ได้บ่มมันเบอร์สี่มันจะหวานกว่าสีเมื่อวานอีก เบอร์สี่เขาเรียกเบอร์สี่เนี่ยหวานที่เป็นสีเขียวเนี่ยหวานมาก
อันนี้
มันเป็นน้ำดอกไม้เบอร์สี่ไม่ต้องทาเราทำแรงวันมันมา แรงวันมันมาไม่ต้องทามันชีพแล้วแรงวันมันมา ขายก็ชิมก็ซื้อไปสี่โลแค่หนูเอาสีเขียวไปคนละเขียวเมื่อวานนี้นั่นแหละที่เนี่ยแหละถูกแล้ว
ได้ยัง
นั่นแหละได้ได้ เขาเรียกน้ำเบอร์สี่ เบอร์สี่นั่นแหละนั่นแหละเขียวเขียวนี่ นี่นี่
ไม่ช้ำอ่ะ
ไม่ช้ำป้าเพิ่งขึ้นเลยสวยมาก
แต่เมื่อคืน แต่เมื่อคืนนี้ก็อร่อยอยู่นะ
ลูกนึงหนูจะติดใจ นี่ห้าสิบห้า
เมื่อกี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่บวกห้าสิบห้า
ร้อยหกเก้า
ถูกต้องร้อยหกเก้า ข้าวเหนียวจะพอไหมเนี่ย
อ๋อหนูยังเหลืออยู่ข้าวเหนียว มะม่วงมันจะไม่พอ
โอเค โอ้รับรองวันเนี้ย
นี่เดี๋ยวซื้อไปให้แม่ไงถึงเมื่อวานก็กินไม่หมด หนูเมื่อวาน
ร้อยเจ็ดสิบสองร้อย ไม่เอาอีกนะ วันลูกค้าไปทานที่เรียกว่ามา ไม่ได้เข้าเลยตอนนี้ก็
ไม่ค่อยได้ไปหรอกตลาดนี้มันไม่ค่อยมีอะไรหนูก็เลยไม่
ใช่คนก็ไม่ค่อยมีหรอกป้าก็ไม่ได้เข้าแล้ว
จ้า
ขอบคุณนะครับ
ไปครับเพื่อนๆได้มะม่วงแล้วครับ ก็กลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ได้มะม่วงน้ำดอกไม้ครับผม น้ำดอกไม้ ลูกสวยลูกโตๆครับ นี่จะเป็นอกล่องครับ อกล่องครับ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนครับผม กินให้อร่อยกินให้จุใจไปเลยครับ นี่ครับข้าวเหนียวมูน ได้มะม่วงข้าวเหนียวมูนแล้วก็กลับบ้านแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปทานข้าวเหนียวมะม่วงกันครับ มันจะเป็นน้ำดอกไม้นะครับเพื่อนๆก็ไปตลาดมาก็ได้น้ำดอกไม้มาครับลูกสวยๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ กับข้าวเหนียวมูนครับผม จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ลูกสวยมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยครับ หวานครับผม ชะมะแอก็กินมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกน้ำดอกไม้ลูกใหญ่ๆเลยครับ มาครับเพื่อนๆมาทาน ข้าวเหนียวมะม่วงกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงกับเพื่อนๆก็เมื่อเช้านี้ชะมะแอก็ได้ไปตลาดครับ ไปตลาดก็ไปดีไปเจอข้าวเหนียวมะม่วงครับผม ข้าวเหนียวมะม่วงที่ตลาด ก็เลยซื้อมาทานครับ นี่ครับ หวานนะครับจะเป็นน้ำดอกไม้ครับผม ได้น้ำดอกไม้มาสามลูกครับ แล้วก็ได้ อกล่องมา ห้าลูกครับผม แต่อันนี้ก็จะเป็น น้ำดอกไม้นะครับเพื่อนๆลูกใหญ่ครับ หวาน อร่อยครับ นี่ครับ มาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยครับ มาทานด้วยกันกับชะมะแอร์นะครับ นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยครับผม เมื่อเช้าก็ว่าจะไปซื้อกับข้าวครับพอดีไปเจอข้าวเหนียวมะม่วง ร้านประจำครับเขาก็เพิ่งจะมาขายวันแรกครับ เพิ่งมาขายวันแรก แต่ก่อนเขาก็ขายขายแล้วก็พอมะม่วงออกมาเขาก็มาขายวันแรกครับแต่จะเป็นร้านประจำนะครับเพื่อนๆครับ ก็ถามว่า มาตลาดไม่เจอเขาบอกว่า เขาหยุดไปครับเพิ่งจะมาขายวันแรกครับได้มะม่วงมาเขาก็เลยมาเลยครับ มาขายวันแรกครับ ปกติก็กินเขาประจำนะครับ ซื้อของคุณป้าเขาประจำครับ คุณป้าเขาก็ ไม่มีมะม่วงเขาก็หยุดไปนานครับเขาบอกว่า วันนี้วันแรกเลยที่ได้มะม่วงแล้วก็เอามาขายเลยครับ ข้าวเหนียวเขาอร่อยครับ มาทานกับชะมะแอร์นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ วันที่สองแล้วนะครับ กินข้าวเหนียวมะม่วงครับผม อร่อยๆครับ นี่ก็จะเป็นวันที่สองครับผม วันนี้ใส่ถ้วยเลยครับ นี่ครับ สีสันน่าทานมากครับผม นี่ครับ มาทานด้วยกันกับชะมะแอร์นะครับเพื่อนๆ ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยๆครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อน ฝากเพื่อนกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องชะมะแอร์ ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ มามามาเพื่อนๆ มาทานด้วยกันครับ มาเลย